สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมเม็ดสีระเบิดงานแร็คนะครับ งานแร็คไม้นะครับผม ครับเราก็จะพ่น ให้มันเนื้อได้เหมือนผิวแร็คมิเนียมเลยนะครับผมตัวนี้ เนื้อสีก็จะประมาณนี้นะครับ พยายามพ่นให้มันเหมือน เนื้อแร็คมิเนียมมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ดูชมกันนะครับผม นี่คือที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแร็ค 12U นะครับ 12U ลึก 21 นิ้วนะครับ ใบละ 1,600 บาทนะครับ ใบละ 1,600 บาท รวมส่งนะครับผม ลึก 21 นิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ พร้อม แกะชื่อให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้ครับผม งานแร็คนะครับ